ตำนาน ตากัน สัตหีบ มุขปาฐะท้องถิ่นของชาติไทย บทความชิ้นนี้ผู้เขียนมีความประสงค์ที่จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างท้องถิ่นกับส่วนกลาง ในลักษณะที่ศูนย์กลางมีอำนาจอยู่เหนือกว่าท้องถิ่น และลักษณะความเป็นนักเลงของท้องถิ่นภาคตะวันออก ผ่านเรื่องเล่ามุขปาฐะของคนท้องถิ่นบ้านสัตหีบ จังหวัดชลบุรี แม้ว่าเรื่องราวที่ปรากฏและถูกถ่ายทอดเป็นตำนานประจำถิ่น ซึ่งเต็มไปด้วยความเหนือจริง อภินิหาร อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ ที่มักเป็นจุดดึงดูดความสนใจและสร้างความเพลิดเพลินแก่ทั้งผู้เล่าและผู้ฟัง รวมทั้งการเล่าเรื่องสืบต่อกันด้วยวาจา ผ่านคนหลายรุ่นหลายสมัย ทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต แม้ไม่ถึง 100 ปีที่ผ่านมา ก็มักจะถูกบิดเบือนจากความเป็นจริง หรือเป็นเรื่องเล่าแสดงเรื่องราวที่ผ่านมาอย่างไม่ตรงไปตรงมา แต่อย่างไรก็ตาม ผู้เขียนเชื่อว่า เรื่องเล่าตำนานประจำถิ่นยังคงหลงเหลือร่องรอยข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และรอคอยผู้สนใจที่จะใคร่ครวญศึกษา ตีความเรื่องราวอย่างหลากหลายแง่มุม ซึ่งจะทำให้ท้องถิ่นมีประวัติศาสตร์เป็นของท้องถิ่น และหลุดจากกรอบโครงของประวัติศาสตร์รัฐชาติแบบรวมศูนย์อำนาจ ตากัน สัตหีบ ตำนานประจำถิ่นบ้านสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ตำนานประจำถิ่นเรื่องตากัน สัตหีบ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยผู้เขียนเชื่อว่าเกิดขึ้นในช่วงก่อนพุทธศักราช 2465 เพราะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ดังจะกล่าวข้างหน้า โดยตำนานมีแบบเรื่องเกี่ยวกับผู้วิเศษประลองฤทธิ์ และมีแนวคิดเกี่ยวกับอภินิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสัมพันธ์กับสายน้ำในแบบเรื่องผ่านทางภพเทพ กล่าวคือเป็นตำนานกล่าวถึงการต่อสู้กันด้วยคาถาอาคมระหว่างผู้มีวิชาอาคม โดยมีโครงเรื่องที่ผู้มีวิชาอาคมสองคนมาพบกัน แล้วได้ประลองฤทธิ์ โดยสุดท้ายก็ปรากฏผลการประลอง รวมทั้งเป็นการแสดงความศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องน้ำในท้องถิ่นที่สามารถดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ ขึ้นระหว่างการเดินทางทางน้ำ โดยตากัน ผู้วิเศษในตำนาน มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลอุปสรรคในการสัญจรทางน้ำได้ ตามตำนานเล่ากันว่า ตากันเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า เป็นที่รู้จักกันดีของชาวสัตหีบเมื่อ 70-80 ปีก่อนหน้านั้นนะครับ ตากันแกเป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ โดยเคยบวชเรียนเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาก่อนหลวงพ่ออี แต่ด้วยความร้อนวิชาตากันจึงได้ลาสิกขา แล้วมาปลูกกระท่อมอยู่หน้าผาแห่งหนึ่งที่สัตหีบ โดยชาวบ้านเรียกกันว่า อ่าวตากัน ซึ่งภายหลังทางราชการเปลี่ยนเป็นอ่าวดงตาล ตากันเป็นความกว้างขวาง แต่ร้อนวิชาอาคมจนสร้างความเดือดร้อนให้แก่นักเดินเรือทั่วไป ดูทุกวันตากันแกจะนั่งอยู่บนกระท่อมบนหน้าผาริมทะเล เมื่อมีเรือใหญ่ เช่น เรือสินค้า หรือเรือเดินทะเลผ่านมา ตากันก็จะใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาทำให้เรือลำนั้นหยุดอยู่กับที่ แก้ไขอย่างไรก็ไม่ได้ แล้วจึงให้ลูกน้องลงเรือเล็กไปบอกเจ้าของเรือว่า หากไม่จ่ายเงินให้ตากัน เรือจะอยู่ตรงนั้นไม่สามารถไปต่อได้ พวกเจ้าของเรือจึงต้องยอมและกลายเป็นธรรมเนียมว่า หากเรือลำใดจะผ่านที่ของตากัน จะต้องจ่ายเงินให้ตากันหนึ่งชั่ง แต่มาวันหนึ่ง ตากันสำแดงเดชผิดที่ เพราะไปสะกดเอากองทัพเรือเข้า เรื่องจึงถึงพระกันเสด็จเตี่ย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระองค์กริ้วอย่างมาก จนถึงกับเสด็จมาด้วยพระองค์เอง จึงเกิดศึกประลองคาถาอาคมระหว่างเสด็จเตี่ยกับตากัน โดยแต่แรกตากันไม่รู้ว่าเสด็จเตี่ยมาลองวิชากับตน รู้สึกว่ามีแมลงมาบินวนอยู่รอบตัวมากผิดปกติ แต่เมื่อตากันสะบัดผ้าขาวม้าไปโดนแมลงตัวหนึ่งตกลงพื้น ก็เห็นเป็นตัวต่อขนาดใหญ่ กว่าตัวต่อธรรมดา แล้วสักพักก็กลายเป็นใบไม้จนหมด จากนั้นตากันสะบัดผ้าขาวม้าอีกที และปล่อยเสือลายพาดกรตัวใหญ่ ซึ่งเป็นเสืออาคมเข้าใส่เสด็จเตี่ย เสด็จเตี่ยจึงทรงเสกควายธนูออกมาต่อสู้ด้วย หลังจากเสืออาคมและควายธนูต่อสู้กันสักพัก ตากันก็ร้องท้าผู้ที่มาลองวิชา เสด็จเตี่ยจึงคลายมนต์กำบังพระองค์แล้วก็เสด็จออกมาพบตากัน เมื่อตากันรู้ว่า ผู้ที่มาลองวิชากับตนคือเสด็จเตี่ย จึงถวายเงินที่เคยได้มาจากการใช้อาคม สะกดเรือ และเลิกการสะกดเรือที่ผ่านไปมา จากนั้นมา เสด็จเตี่ยก็ทรงคุ้นเคยกับตากัน รวมทั้งหลวงพ่ออีเป็นอย่างดี โดยต่างร่วมฝึกและแลกเปลี่ยน ถ่ายทอดอาคมต่อกันตามแบบของคนเล่นของในยุคสมัยนั้น ทั้งนี้ เสด็จเตี่ยทรงเรียกตากันว่าพี่ เนื่องจากว่าตากันมีอายุมากกว่าพระองค์ และตากันก็เรียกพระนามเสด็จเตี่ยว่าเสด็จในกรม ต่อมาเมื่อเสด็จเตี่ยมีพระดำริจะสร้างฐานทัพเรือที่สัตหีบนั้น ทรงวิตกว่าทหารเรือกับพวกชาวประมงตังเกจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน ตากันจึงประกาศกลางตลาดว่า ทหารเรือกับพวกตังเกเป็นพี่น้องกัน ยุงจะกัดทหารเรือไม่ได้ มันก็ลูกหลานกูเหมือนกัน เป็นเหตุให้ทหารเรือกับชาวสัตหีบ รักกันเหมือนพี่น้อง ไม่มี ระหองระแหงกัน ภาพสะท้อน ความเป็นนักเลง ท้องถิ่นภาคตะวันออก ผ่านตำนาน การที่ตากันเป็นผู้วิเศษสามารถร่ายมนต์คาถาให้เรือที่ผ่านไปมา ในบริเวณอ่าวตากัน หรืออ่าวดงตาล ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปต่อได้ โดยจะต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อน จึงกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเหล่าพ่อค้านักเดินเรือที่ต้องสัญจรผ่านกระท่อมบนหน้าผาของตากัน ตลอดจนพฤติกรรมของตากันที่สามารถสั่งการให้ชาวบ้านสัตหีบอยู่ร่วมกับทหารเรือ ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาประจำการในฐานทัพเรือสัตหีบ อันเป็นส่วนหนึ่งของท้องถิ่นอย่างปกติสุข โดยห้ามชาวบ้านสัตหีบทะเลาะวิวาทกับทหารเรือ และให้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดุจญาติมิตร ผนวกกับความสัมพันธ์ระหว่างตากันกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่นับถือกันและมีความสนิทสนมเป็นมิตรที่มักประลองวิชาและแลกเปลี่ยนถ่ายทอดคาถาอาคมแก่กัน ภาพเรื่องเล่าตำนานที่สะท้อนเรื่องราวเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของชีวิตตากันซึ่งหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน แม้จะเต็มไปด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นนักเลงที่มีอิทธิพลในบ้านสัตหีบช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของภูมิภาคตะวันออก ทั้งนี้ ความเป็นนักเลงของตากันสอดคล้องกับการให้ความหมายของคำว่า นักเลง โดยอาจารย์สุมาลี พันยุราว่า นักเลงหมายถึงบุคคลที่มีอิทธิพลดำรงอยู่ในท้องถิ่นโดยมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจ และผลประโยชน์กับ คนภายในท้องถิ่น เช่นการทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองหมู่บ้าน มีความรู้สึก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านและได้รับการยอมรับภายในท้องถิ่น ซึ่งนักเลงมีอิทธิพลจำกัดอยู่ในพื้นที่ทางกายภาพในท้องถิ่นแห่งหนึ่งและมีอิทธิพลจำกัดเฉพาะภายในกลุ่มพรรคพวกของตนเอง นักเลงมีขีดความสามารถทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่จำกัด ไม่สามารถเข้าไปผูกขาดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นหรือไม่สามารถขยายการผูกขาดกิจกรรมทางเศรษฐกิจออกไปนอกท้องถิ่น และไม่มีศักยภาพอย่างเพียงพอที่สามารถมีอิทธิพลเหนือผู้ถือกฎหมายหรือกลไกแห่งรัฐ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ และนักเลงเป็นไปในลักษณะของการตอบสนองผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเพียงเล็กน้อยปฏิสัมพันธ์ระหว่างอำนาจรัฐกับนักเลงบ่งบอก สถานะความเป็นนักเลงมีอำนาจไม่เท่าเทียมกับอำนาจรัฐ การเป็นนักเลง ที่ปรากฏในแถบภาคตะวันออกสืบเนื่องมาจากกระบวนการอั้งยี่ โดยเกิดขึ้นครั้งแรกที่บ้านบางกระจะเมืองจันทบุรีเมื่อพุทธศักราช 2367 ในต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการวิวาทกันของพวกอั้งยี่แต้จิ๋วและฮกเกี้ยน เรื่อยมาจนเกิดเหตุการณ์หนักมากที่เมืองฉะเชิงเทราในพุทธศักราช 2391 ซึ่งกลุ่มอั้งยี่ชาวจีนได้ยึดเมืองฉะเชิงเทราไว้ โดยรัฐใช้กำลังเข้าไปปราบปรามอย่างเด็ดขาด มีผู้คนเสียชีวิตนับพันคนในที่สุด ศูนย์กลางอำนาจ ได้พยายามเข้ามาควบคุม และจัดความเรียบร้อยภายในภาคตะวันออก เพื่อเตรียมจัดตั้งขึ้นเป็นมณฑลโสสาภิบาลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปการปกครองแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยปัญหาที่รัฐต้องเผชิญมานานในแถบภาคตะวันออกก็คือปัญหาโจรผู้ร้ายจึงได้มี พระราชกระแสรับสั่งให้พระยาสุรศักดิ์มนตรีผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น เป็นข้าหลวงใหญ่ มีกองจับผู้ร้าย พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชากรเป็นแม่กองชำระโทษ ซึ่งต่อมาได้ให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นสวัสดิ์โสภณเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แม่กองชำระโทษแทน โดยกำหนดให้เมืองชลบุรีและตำบลอ่างศิลาเป็นศูนย์บัญชาการปราบปรามกลุ่มอำนาจท้องถิ่นต่างๆ ของหัวเมืองในพระราชอาณาจักรเขตฝ่ายตะวันออก ซึ่งปฏิบัติการเป็นเวลา 2 ปี และจับกุมผู้ร้ายได้ทีละมากๆ โดยไม่พิจารณาว่าคนคนนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรือไม่ ทำให้ชาวบ้านเกิดอารมณ์ความรู้สึกขวัญหนีดีฝ่อและแตกกระจายอพยพเคลื่อนย้าย ถิ่นแปรฐานเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เรื่องราวชีวิตของตากันที่มีฐานะเป็นนักเลงท้องถิ่นเกิดขึ้นภายหลังจากรัฐ เข้าปฏิรูปจัดการปกครองท้องถิ่นอย่างจริงจัง ด้วยการออกพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่รศ112 พุทธศักราช 2440 ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการสำคัญ ที่อำนาจรัฐส่วนกลางเข้ามาปกครองท้องถิ่นให้อยู่ภายใต้สายการบังคับบัญชาเดียวกัน เพื่อความเป็นเอกภาพและความมั่นคงในการปกครองท้องถิ่นของรัฐส่วนกลาง และแล้วระยะเวลาหนึ่งฉะนั้นจึงได้เห็นบทบาทการเข้ามาของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งได้เลือกพื้นที่สัตหีบเป็นฐานทัพเรือ โดยพระองค์ได้เดินทางเข้ามายังพื้นที่อันเป็นเหตุให้เกิดการประลองวิชาอาคมกันกับตากัน จนทั้งคู่มีความสัมพันธ์ในเชิงตอบสนองผลประโยชน์ของกันและกัน ความสนิทสนมเกื้อกูลกันระหว่างตากันกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทำให้ตากันใช้อำนาจอิทธิพลความเป็นนักเลง สั่งการชาวบ้านในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น เนื่องด้วยบุคคลที่ตากันสนิทสนมด้วย เป็นผู้ที่อยู่ในเครือข่ายของศูนย์อำนาจของรัฐ กล่าวคือเป็นเชื้อพระวงศ์และมีตำแหน่งในรัฐบาล จึงทำให้เกิดความรู้สึกเกรงอกเกรงใจ และคงจะหวั่นเกรงในอิทธิพลของอำนาจของตากันมากยิ่งขึ้นในหมู่ชาวบ้านท้องถิ่นสัตหีบ ตากันยอมแพ้เสด็จเตี่ย การสยบยอมของนักเลงท้องถิ่นต่อศูนย์กลางอำนาจรัฐ การยอมแพ้ในการประลองวิชาอาคมของตากันต่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์โดยตากันได้ยกเงินที่เคยรีดไถพวกพ่อค้านักเรือที่ผ่านมาทางอ่าวตากันให้แก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และให้คำสัญญายุติการรีดไถดังกล่าว ได้แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าของอำนาจรัฐศูนย์กลางต่อท้องถิ่น ซึ่งมีนัยยะของการปรับตัวเพื่อการดำรงอยู่ของผู้มีอำนาจ และอิทธิพลในท้องถิ่น เพราะรับรู้ว่าอำนาจของกฎหมายสามารถคุกคามตนเองได้อยู่ตลอด แต่ทั้งนี้ส่วนกลางก็ยังคงต้องใช้ประโยชน์ของนักเลงโตประจำท้องถิ่นในการควบคุมประชาชน ด้วยตากันได้ใช้ความเป็นผู้มีวิชาอาคมไสยเวทในการปกป้องฐานะของตนจนเป็นที่ยำเกรงของชาวบ้าน อันเป็นลักษณะอำนาจพิเศษเหนือธรรมชาติของอำนาจท้องถิ่นในรัฐแบบจารีต จะเห็นได้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์ของผู้คนในท้องถิ่นที่รัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่อาจทำลายหรือเปลี่ยนแปลงได้ จึงทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ผ่านผู้ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่นที่มีอาคมไสยเวทเพื่อตอบสนองความต้องการของรัฐส่วนกลาง ด้วยเหตุที่เจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ต้องการสร้างฐานทัพเรือในพื้นที่แถบนี้ ซึ่งมีชัยภูมิที่เหมาะสำหรับการเป็นฐานทัพเรือมากที่สุด จึงกราบบังคมทูลขอพระราชทานที่ดินจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เทศาภิบาลหวงห้ามไว้ที่สัตหีบแก่กองทัพเรือ เพื่อเป็นฐานทัพเรือต่อไป ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้นับแต่วันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2465 เป็นต้นมา กองทัพเรือจึงได้ถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าว และเริ่มดำเนินการสร้างฐานทัพเรือต่อไป อย่างไรก็ตาม พื้นที่ดังกล่าวที่ได้รับพระราชทานมีสภาพเหมือนป่าดงดิบ การคมนาคมมีแต่เฉพาะทางเรือเท่านั้น และเต็มไปด้วยไข้มาลาเรีย ซึ่งบริเวณนั้นมีเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ อาศัยอยู่เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ผ่อนผันให้ราษฎรเข้าอยู่อาศัยเพื่อบุกเบิกพื้นที่ให้สมบูรณ์ และเริ่มก่อสร้างสถานที่ต่างๆ ด้วยการจัดหน่วยทำการขึ้นหน่วยหนึ่งอยู่ที่เชิงเขาแหลมเทียน ด้านทะเลเรียกว่ากองโยธาสัตหีบ รับผิดชอบงานก่อสร้างสัตหีบโดยใช้แรงงานบุกเบิกป่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วได้มาจากนักโทษ ฉะนั้น พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จึง เห็นความสำคัญและประโยชน์จากความสัมพันธ์กับตากันที่เป็นผู้ที่มีวิชาอาคม ซึ่งมีอิทธิพลในท้องถิ่นสำหรับสานสัมพันธ์กับชาวบ้านในท้องที่ให้ช่วยกันเข้าหักล้างถางพงเข้าอยู่อาศัยเพื่อบุกเบิกพื้นที่ และเป็นคนกลางที่จะเชื่อมโยงระหว่างแรงงานภายนอกที่เข้ามาในท้องถิ่นในฐานะบุคลากรของรัฐ กับชาวบ้านในท้องถิ่นสัตหีบ โดยประสานให้เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ซึ่งเป็นผลดีต่อการสร้างฐานทัพเรืออีกต่อไป บทสรุป ตำนานประจำถิ่นเรื่องตากันสัตหีบ แม้จะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เหลือเชื่อมากมาย แต่เรื่องเหล่านี้ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของตากัน ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นสัตหีบที่มีวิชาอาคมแก่กล้า สะท้อนให้เห็นลักษณะเฉพาะของภาคตะวันออกที่มีนักเลงประจำท้องถิ่นที่ปรับตัวให้ดำรงอยู่ได้ด้วยความสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายอำนาจของส่วนกลางอย่างพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แต่ทั้งนี้อิทธิพลของตากันในท้องถิ่นที่ชาวบ้านต่างเคารพและศรัทธาในวิชาอาคม จึงเป็นประโยชน์ต่อรัฐศูนย์กลางด้วยต้องการสร้างฐานทัพเรือสัตหีบในพื้นที่ซึ่งมีสภาพคล้ายป่าดงดิบ ผู้คนอาศัยอยู่ในพื้นที่น้อย และเดินทางได้แต่เพียงทางน้ำ จึงได้อาศัยตากันในการเชื่อมโยงกับผู้คนในท้องถิ่นสัตหีบให้เข้ามาบุกเบิกพื้นที่ และคอยควบคุมความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวบ้านกับแรงงานของรัฐที่เข้ามาดำเนินการสร้างฐานทัพเรือสัตหีบขณะนั้น สรุปได้ว่า เรื่องเล่าตำนานประจำถิ่นตากันสัตหีบ ได้แสดงให้เห็นนัยยะสำคัญสองประการด้วยกันได้แก่ ประการแรก ความเป็นนักเลงอันเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประจำภาคตะวันออก รวมทั้งการปรับตัวของนักเลงท้องถิ่นในการดำรงอยู่ของอำนาจและอิทธิพลเหนือชาวบ้านในท้องถิ่น และประการที่สอง ความสัมพันธ์ในเชิงผลประโยชน์ที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างศูนย์กลางอำนาจรัฐกับท้องถิ่น ผ่านความสัมพันธ์ส่วนบุคคลระหว่างตากันกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์